Z T V.
isuzu ร่วมเปิดศึกการแข่งขันมวยไทยรายการ Isuzu Thailand Championship สองพันยี่สิบห้า รอบชิงชนะเลิศ ระหว่างทีมภาคเหนือและทีมภาคกลาง ณ สโมสรรวมใจจังหวัดสุราษฎร์ธานี ตลอดการแข่งขันท่ามกลางสายฝนโปรยปลาย ทีมภาคกลางเดินหน้ารัวหมัดเท้าเข่าศอก ใส่ทีมภาคเหนือแม้จะโดนนักชกทีมภาคเหนือสวนกลับ แต่ก็ยังรักษาทรงเดินเข้าใส่ต่อเนื่องก่อนเอาชนะไปด้วยคะแนน สามต่อศูนย์ คว้าแชมป์ยกทีม รับถ้วยพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมเข็มขัดแชมป์และรถปิกอัพ Isuzu D-Max Spark สองจุดสอง Ddi MAXFORCE The One and Only ทั้งหมด สาม คัน มูลค่ารวมกว่า หนึ่งล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท พร้อมคว้าสิทธิ์ร่วมชิงชัยในศึกมวยไทยโลกไทยไฟท์ สองพันยี่สิบห้า
はい。えーと、まずですね、えー、セントラルリ
ท่านประธานก็ขอแสดงความยินดีนะคะกับทีมที่ชนะเลิศในวันนี้นะคะ ก็คือทีมภาคกลางนะคะที่สามารถคว้าชัยชนะนะคะในศึก Isuzu Thailand Championship สองพันยี่สิบห้า เอาไว้ได้นะคะ และแน่นอนค่ะจะเป็นตัวแทนของประเทศไทยนะคะ ในการไปสู้ศึกไทยไฟท์ สองพันยี่สิบห้า ที่กำลังจะมีขึ้นในเดือนพฤศจิกายน และเดือนธันวาคม ก็หวังว่านะคะทางทีมยังจะคงมุ่งมั่นต่อไปนะคะ เพื่อที่จะสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมค่ะ
ร่วมติดตามการแข่งขันมวยไทยโลกไทยไฟท์ สองพันยี่สิบห้า รอบรองชนะเลิศวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ณ ลานกิจกรรมข้าง เอส ซี จี จังหวัดพัทลุง และรอบชิงชนะเลิศวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ณ ลานอนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมือง จังหวัดพะเยา ตามลุ้นตามเชียร์กันนะคะ